เราได้ contract น้ำพริกเนี่ยมา 2 ปีแล้ววางขายที่ห้างวอกกระบีมาเธอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตภูเก็ตพังงาสุราษฎร์ระนองปัตตานี
อ๋อจะไปโซนภาคใต้
ใช่ครับผมตอนนี้ผมต้องการมาหาตลาดใหม่และเปิดตัว product ตัวใหม่
ทำมา2 ปีนี่มีโรงงานของตัวเองหรือยังครับอันนี้
ใช่ครับผมเป็นโรงงานแยกจากบ้านนะผม
อ๋อแยกจากบ้าน
พื้นที่ประมาณเกือบ 3 ไร่ครับ
มันผลิตได้เยอะแค่ไหนครับ
ตอนนี้1 เดือน 4,000 กระปุกครับผม
โฟกัสที่ตัวนี้หรือว่าต
ตัวน้ำพริกครับผัม
วน้ำพริกนะ
ตัวน้ำยาขนมจีนเนี่ยเรายังพึ่งเครื่องจักรของศูนย์อุตสาหกรรมภาค 10อยู่ครับผม
ยอดขายเท่าไหร่นะครับ
ยอดขาย2 ปี 650,000 บาทครับผม
เอาปีเดียวก่อนปีที่แล้ว
ปีเดียวก็ 350,000
350,000 กำไรเท่าไหร่นะครับ
กำไรก็ 250,000 ครับผม
โอ้ก็คือขาย 350,000กำไร 250,000เหรอต้นทุนเราต่ำเหรอครับ
ต้นทุนเนี่ยกระปุกก็7 บาทครับ
คิดค่าคนได้ป่ะคะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับผม
คิดค่าเงินเดือนตัวเองได้ป่ะคะ
เงินเดือนไม่มีครับผม
ไม่มีเงินเดือน
แล้วอยู่ไงอ่ะ
ไม่ว่าเพราะเราทำกันเองครับผม
คือถ้าคุณหักเงินเดือนอะไรไปมันก็จะเหลือน้อยกว่านั้นไง
อ๋อหักเงินเดือนแล้วครับ
โอ้
ตอนนี้เป็นบริษัทไหมฮะ
ครับผมบริษัทครับผม
แล้วบริษัทมีเงินเหลืออยู่ในบัญชีเท่าไหร่หรือทุกเดือนเราเหลือเราก็เอาออกไปใช้จ่าย
ใช่ครับ
คือที่ผ่านมาก็ถือว่าทำเองเหลืออะไรเราก็เอาเข้ามาใช้
ใช่ครับ
คือไม่ได้ตั้งว่าตั้งเงินเดือนหรือตั้งเป็นระบบ
ใช่ครับ
วันนี้มาขายหุ้นเนี่ยแล้วจะตั้งระบบยังไงรองรับผู้ลงทุน
พอเข้าใจไหมครับ เพราะสมมติเราตั้งรูปแบบบริษัทเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาเงินออกมาได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดตั้งบริษัทเนี่ยเราต้องคิดให้เสร็จว่าเงินเดือนของแต่ละคนเท่าไหร่ที่จะพอที่จะใช้ได้ที่เหลือมันคือยอดขายกับกำไรของบริษัทที่ต้องมาแบ่งปันให้กับผู้ถือหุ้นถ้ามันมีผู้ถือหุ้นเข้าไปทำนะคือถ้าทำกัน2คนเนี่ยสบายเลยคุณจะทำอะไรก็ทำได้แต่ถ้าสมมติมีคุณกิตเข้าไปหรือว่า
ใช่
shark ตุ๊กเข้าไปอย่างเงี้ย 30% น่ะ100 บาทคุณต้องแบ่งเขา30 บาท
จริงๆในใจอยากมีหุ้นส่วนหรือเปล่า
ครับ
อยากมีหุ้นส่วนค่ะ
เพราะว่านำเงินมาซื้อเครื่องจักร
มีหุ้นส่วนเนี่ยมันต้องพร้อมที่จะบอกนะว่าต่อไปเนี้ย เราจะขายเดือนละเท่านี้ เงินเดือนเราตั้งเท่านี้กำไรจะออกมาเท่านี้ถ้ามันเป็นเรื่องเครื่องจักรอย่างเดียวมันก็มีคำแนะนำอื่นๆได้เยอะโดยที่ไม่ต้องมีผู้ลงทุนนะ
แผนการตลาดจะขายยังไงบ้างครับ
มีน้องเขาติดต่อมาค่ะเข้ามาที่บูธที่เมืองทองมาคุยเรื่องไปอเมริกาค่ะแล้วก็ขึ้นไปโคราชเพิ่งกลับมาไปคุยกับ
วันนี้ก็ไปออกบูธมาครับผม
ท็อปแล้วก็วิทโก้เขาบอกว่ารอให้น้ำยาขนมจีนเสร็จพร้อมลุยงานค่ะ
ครับ
ก่อนหน้าที่ทำตัวนี้ฮะทำอะไรมาก่อนนะ
เคยเป็นครูค่ะ แต่ลาออกช่วงที่ว่าพ่อป่วยเป็นมะเร็ง พี่หญิงเจอพ่อกับแม่เป็นมะเร็งทั้งสองคนเลยตั้งปณิธานด้วยว่าขอส่วนหนึ่งเนาะกับโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งอะเราอยากมีส่วนช่วยเหลือ ให้คนอื่นได้มีต่อลมหายใจจากเราไปด้วย